สวัสดีครับ เอฟ ซี วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาที่สำนักปู่เทพนะครับพี่น้องครับหลังจาก เอ่อได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโครงการดีๆเพื่อจะช่วยเหลือ อ่าผู้ยากไร้เบื้องต้นเนาะครับเนาะ ก็สิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางจังไดแหน่ อ่า สวัสดีครับปู่เทพครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสิงคานและที่นี่วิถีชาวบ้าน เมื่อนี้ปู่เทพมีโครงการนะครับ ปันใจนะครับซอยเหลือพี่น้อง โครงการปันใจ
ครับปัจจัย
ซอยเหลือพี่น้องผู้ที่ยากไร้นะครับ
ครับ
บางครั้งบางคนนี่หาหนทางนะครับหยิบยืมไผกับบ่มีช่วงนี้ล่ะเป็นช่วงเป็นช่วงการทำมาหากินเป็นรอยต่อระหว่างเขาสีสุกแลบ่สุกแล
ครับ
นะครับเป็นที่เป็นย่ามพี่น้องเฮาอดอยาก เมื่อนี้ผมก็มีโครงการว่า จะได้เอา นะครับของซอยเหลือพี่น้องนิดๆหน่อยๆนะครับเมื่อนี้สิไปสามครัวสามสี่ครัวเรือนก่อนนะครับ
ครับ
ก็เลยมีโครงการคิดนะครับรวมด้วยกับ YouTube ช่องวิถีชาวบ้านที่นี่วิถีชาวบ้านกับบ่าวสิงคานรวมโดยช่วยกันนะครับซอยความคิดปู่เทพออกมาว่าเหตุใดให้ซอยเหลือพี่น้องชุมชนตำบลเฮาได้ ก็เลยมีเศรษฐีผู้หนึ่งใจบุญนะครับให้เขามาหลายเติบอยู่ เฮาก็เลยสิเอาเขาเอาน้ำเอาปลากระป๋องมาม่า ไปซอยเหลือพี่น้องผู้ที่ติดเตียงนะครับหรือว่าผู้ที่ทุกข์ยากปากหมองหาเช้ากินค่ำนะครับเฮ็ดจังใดเฮาสิซอยเหลือพี่น้องแบ่งเบาภาระได้ วันละหนึ่งครั้งก็ยังดีเพื่อต่อลมหายใจเขาให้เขาได้สู้อย่าท้อและถอยกับการใช้ชีวิตเป็นอยู่นะครับฉะนั้น วันนี้ผมก็จะพาที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคาน หากแม้นพี่น้องดูคลิปนี้แล้วโปรดจงอนุโมทนาบุญไปกับปู่เทพกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับที่นี่วิถีชาวบ้านกับบ่าวเสียงคานด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
คือเป็นพลังเสริมเนาะ
ใช่มันเป็นพลังเสริม
ครับ
อยู่พอดีแหละรถอยู่
อืม ครับพี่น้องครับ เขามาหอดจอดถึงพอดีครับพี่น้องครับ อยู่ปะ
อยู่พอดีเลย มาเย็นนี้
ครับ
ไฮเด
ฉันก็ไม่ถึง
พี่น้องครับ
อร์
กับจนแต่ก็มีไม่ไม่มีเงินใช้เหมือนคนอื่น
ครับครับ ครับ
อืม
ชื่อยังไงเอ่ย
เอาซื้อแม่หรือซื้อ
ชื่อคุณเลย
คำติวชัยชาญค่ะ
กับปิว
คำติวชัยชาญแต่แม่เขาใช้หอที่สงเขาใช้นามสกุลตา
โอ
คำปิวชัยชาญ้ครับ
เขาเขาใส่นามสกุลพอ
บ้านพะเนาหมู่เก่าเนาะ
ครับ แม่ติดเตียงเนาะ
แม่ติดเตียง
แม่ติดเตียงด้วย
อืม
พี่น้องขึ้นไปดูด้วยกันไหม
นี่นอนอยู่ข้างนอก
อ่าไปดูด้วยกัน
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมมีน้ำให้เด้อ
เดี๋ยว จะมอบอะไรบ้าง
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน
หนึ่งแพ็ค แล้วก็มาม่า
บวย
สนับสนุนโดยมาม่านะครับเนี่ยอ่ามาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเด้อ
จ้า
ครับจากนั้นก็มีปลากระป๋องตาอะไรเนี่ยปลากระป๋องนะครับ จากนั้นก็ข้าวสารสามถุงนะครับ สามถุงเลย พอได้หุงเนาะ
งานครับ
ครับพอได้หุงอันงั้นผมมอบให้เลยเดี๋ยวจะเดินมาดูคุณป่วยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ครับนี่ครับเป็นโครงการดีๆของปู่เทพ
ไหวไหม
ไม่ไหวเดี๋ยวมาเอา
นะครับพี่น้องครับ
ไม่ไหวเดี๋ยวมาเอา
ของมืออยู่คนเดียว
อยู่ดีมีแห้งบ่
บ่ค่อยดีดอก
อยู่ดีมีแห้งบ่ยาย
เขาก็กินบ่ค่อยได้
กินข้าวได้บ่
เออว่ากินได้
เออมื้อนี้ปู่เทพบ่มีหยังมาฝากเด้อ
เพิ่นมีเขามาให้สามถุงมามาข้างน้ำ
มีข้าวใหม่สามถุงมาม่าห่อหนึ่งน้ำน้ำแพ็คหนึ่งเด้อยายปลากระป๋องแพ็คหนึ่งเด้อ สู้ชีวิตไปเด้อยายเด้อ หากแม้นมีโอกาสหน้าปู่เทพสิมาใหม่นะครับ
ค่ะ
โอกาสหน้าม
ขอบคุณค่ะนี่ตีเรา
ีนะครับ
ขอบคุณค่ะแน่เพิ่นอยู่ดีมีสุขอวยพรให้เพิ่นแน่
โอกาสหน้ามีปู่เทพจะมาใหม่เด้อ
จ้า
ฉะนั้นพี่น้องเราได้ถวายทานแล้วอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันกับผมนะครับสา
สาธุขอให้ท่านเจริญเจริญนะ
ธุ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะสาธุ
ขอให้พี่ๆ YouTube เจริญด้วย
เจริญรุ่งเรืองใจขอให้ยอดไลค์เยอะๆเงินทองไหลเข้ามานะไม่ขาดมือไม่ขาดสาย
ขอให้คนที่ สาธุ
จะได้ช่วยเหลือคนอื่นสาธุ
สาธุ ถามพี่เขาก่อนว่าความรู้สึกที่ที่ผมมาให้ทานวันนี้มีความปิติยินดีกับผมไหม
ดีใจน้ำตาที่ไหล
ดีใจน้ำตาจะไหล
เจ้าเสื้อบ่ตั้งแต่ข่อยมาอยู่นี่พศห้าห้าสามแต่ที่ข่อยมาเลี้ยงแม่นะ ข่อย ข่อยบ่ข่อยเคยอดข้าวอยู่เกือบสองมื้อแต่ว่าข้าวเหลือหน่อยข่อยต้ม
ต้มเอาตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับยังไงมีโอกาสปู่เทพก็จะช่วยเหลืออยู่ตลอดเด้อ
ก็เป็น เป็นหน่วยเสริม
จะเป็นหน่วยเสริมมาจะมาเรื่อยๆเด้อ
ครับ
บ่อยากสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดว่าหมู่เฮาอยู่ได้
ครับ เพราะลำแข้ง
อาศัยแค่บัตรผู้สูงอายุกับไอ้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ขอบคุณรัฐบาลที่ให้
ขอบคุณอืม
บัตรผู้สูงอายุขอบคุณเบี้ยเบี้ยยังชีพบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะมันเป็นคุณค่าสำหรับคนจนเป็นอย่างยิ่งนะ
แม่แม่กับ
และ
ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลที่สร้างบ้านนะครับที่สร้างบ้านหลังนี้ให้กับคุณตากับคุณพี่เขาอยู่
ส่วน ครับ
ขอบคุณคณะศรัทธาที่ร่วมกันกับปู่เทพกับที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคานนะครับไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดหรอก
อืม
อืม
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวปู่จะพยายาม เก็บหอมรอมริบและจะมาแบ่งแบ่งแบ่งปันเด้อ
ตอนนี้ก็เหลือเฟือแล้ว
ให้เรียกเป็นสาย เป็นสายบุญเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพตัวเองดูแลคุณยายนะครับถ้าคุณเป็นป่วยเป็นอะไรไปคุณยายจะอยู่กับใครเพราะเรามีกันแค่สองคน
เพิ่นหกสิบเพิ่นหกสี่ย่างเอ้ยเพิ่นย่างสี่ย่างเก้าสิบสองเพิ่นพ่วมได้พันหนึ่งเดือนนี่วางวันที่สิบที่ผ่านมา
อืมใช้จ่ายอย่างประหยัดเนาะ
ก็ไปหาหมอมั่ง
โอ
ค่ากั้บข้าว
อืม
ค่าข้าวสาร
ดูเอาพี่น้องถ้าเราไม่เข้ามาเราไม่รู้จักววิถีชีวิตคนจนว่าเขาอยู่ยังไง
น้ำนี่ปกติสิบสามบาทลงไว้เวลามีตังก็ลงไว้ทิ้งเยอะๆกันปัจจัยไม่มี
ครับ การปัจจัยไม่มี
อืมลงไว้ทิ้งห้ากระติก
ฉะนั้นมันยังขาดเหลือเยอะแยะพี่น้องฟังเอาไว้นะครับฟังเอาไว้เลยเดี๋ยวปู่เทพจะพาสร้างบุญไปพร้อมๆกันขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณบ่าวเชียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้านที่น้าเราเขาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องทั่วโลกได้เห็น
ครับ
สาธุอนุโมทามิด้วยครับ
สาธุให้เจริญเจริญนะครับ
วันนี้ผมจะพูดเป็นภาพรวมเลยนะครับ พูดเป็นภาพรวมให้พี่น้อง ได้ตระหนัก วันนี้ปู่เทพได้ไปถวายทาน ทุกๆที่ นะครับวันนี้สี่เที่ยวหรือเป็นที่อื่นหากแม้นปู่เทพพร้อมกับช่อง YouTube บ่าวเชียงคาน และ ที่นี่วิถีชาวบ้าน ได้ถ่ายผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องกราบขอขมาแด่พระรัตนตรัยผู้ทรงคุณวุฒิและคุณทั้งหลายด้วย และพี่น้องเครือญาติ ที่ดูแล และคอยช่วยเหลือปู่เทพก่อนหน้านั้น ปู่เทพไม่ได้ละลาบละล้วง ไม่ได้ขออนุญาตท่านเพื่อถ่ายคลิปเพื่อเอาหน้านะครับ ฉะนั้นหากแม้นผิดพลาดไปประการใด หรือ ผิดตกบกพร่องแบบไหน หากแม้นลูกหลานญาติธรรมท่านหรือพี่น้องท่านเคือง ปู่เทพขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวครับ เพราะว่าปู่เทพไปด้วยความสัตย์จริง ให้ด้วยความจริงใจนะครับ ให้ด้วยการเป็นกุศล หากแม้นลูกหลานผู้ที่ปู่เทพไปให้ทาน เคืองปู่ เคืองทีมงาน ที่นี่วิถีชาวบ้าน เคืองทีมงานบ่าวเชียงคาน ผมในนามเป็นตัวแทน ต้องกราบขออภัยท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ ฉะนั้นท่านก็อนุโมทนาร่วมไปกับผมก็แล้วกันนะครับ สาธุครับ